สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันอังคารครับ ว่าคนเกิดวันอังคารนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ และถ้าใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับ สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามค่าครู สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับ เอาละครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารนะครับ เปิดไพ่ขึ้นมาครับ ในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ต้องบอกว่าคนเกิดวันอังคารได้รับพลังงานดีๆในเรื่องงานจากไพ่แปดคทาครับ ไพ่ใบนี้ตั้งอยู่ในศูนย์กลางคำทำนาย ไพ่ใบนี้จะส่งพลังงานด้านบวกในเรื่องงานให้กับคนเกิดวันอังคารครับการงานมีเกณฑ์สำเร็จมีเกณฑ์ก้าวหน้าในหน้าที่การงานในสายอาชีพที่ทำ ถ้าเป็นคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว ต้องบอกว่ากิจการมีเกณฑ์ได้ขยับขยายได้ลงทุนเพิ่ม มีเกณฑ์ได้เจอคนที่เข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณในเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจหรือสิ่งที่คุณนั้นทำอยู่นั่นเอง คนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับ ถ้าเป็นคนค้าขายต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ หรือว่าพ่อค้าแม่ค้าที่ค้าขายแบบมีหน้าร้านนะครับ ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่จะขายดิบขายดี มีออเดอร์เยอะนะครับ คนเกิดวันอังคารทั้งหลายจะขายดีกว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาครับ ใครที่เคยค้าขายย่ำแย่ ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้จะขายดีขึ้น คนเกิดวันอังคารทั้งหลาย ใครที่ค้าขายดีอยู่แล้ว ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้จะยิ่งขายดียิ่งขึ้นไปอีกครับ ในดวงชะตาการงานคนเกิดวันอังคารถ้าเป็นพนักงานออฟฟิศ เป็นพนักงานบริษัท เป็นลูกจ้างกันบ้าง ต้องบอกว่าจะเป็นช่วงเวลาที่มีความสำเร็จในงานที่เรานั้นทำอยู่เกิดขึ้น มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน บางคนจะได้รับการโปรโมทจากหัวหน้างาน บางคนจะมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับข่าวดีในเรื่องงานนะครับ เรียกได้ว่าจะเป็นช่วงเวลาดีๆในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารก็ว่าได้นะครับ ใครที่กำลังมองหางานอยู่ไม่ว่าจะเป็นการที่จะตั้งใจจะเปลี่ยนงาน ก็ต้องบอกว่าจะเป็นช่วงเวลาที่จะมีคนเสนองานหรือว่าเสนอโอกาสดีๆให้ ใครที่ช่วงเวลาที่ผ่านมาตกงาน สมัครงานเท่าไหร่ หางานเท่าไหร่ ไม่ได้งานสักที ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ หากมุ่งมั่นตั้งใจสมัครงาน คุณมีเกณฑ์มีโอกาสจะได้งานคนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับ ในดวงชะตาการงานคนเกิดวันอังคารนะครับ ไพ่บทสรุปเป็นไพ่ The Empress นะครับ ไพ่จักรพรรดินีใบนี้จะพูดถึงความบริบูรณ์ในชีวิตของคนเกิดวันอังคาร และเมื่อขึ้นอยู่ในดวงชะตาการงาน เราจะพูดถึงการที่เรียกได้ว่าคนเกิดวันอังคารจะไม่ขัดสนสิ่งดีใดเลย คนเกิดวันอังคารทั้งหลาย ไพ่ใบนี้จะพูดถึงความสำเร็จในหน้าที่การงาน และเรียกได้ว่าจะลงทุนหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่เรียกได้ว่าจะสำเร็จได้ด้วยดี เป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันอังคารนั้น หากมุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยความรักด้วยความใส่ใจ สิ่งเหล่านั้นจะตอบแทนคนเกิดวันอังคาร เป็นความสำเร็จที่งดงามครับ คนเกิดวันอังคารทั้งหลายในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคารนะครับ ในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ คนเกิดวันอังคารยังมีเกณฑ์ที่จะมีแรงบันดาลใจใหม่ๆเข้ามา มีไอเดียดีๆเข้ามา ที่จะริเริ่มหรือว่าลงมือทำอะไรใหม่ๆ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหาอาชีพเสริม อาชีพเพิ่มเติม นอกเหนือจากงานประจำที่ทำอยู่ มีเกณฑ์จะมีช่องทางดีๆ มีโอกาสดีๆเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการงานของคุณครับ คนเกิดวันอังคารทั้งหลาย ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคาร ถ้าเป็นคนที่กำลังตั้งใจจะไปทำงานยังต่างประเทศ ต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะได้เดินทางไป ไพ่แปดคทาใบนี้ยังพูดถึงการเดินทางที่เกี่ยวข้องกับการงานที่คุณนั้นต้องทำ หรือหากจะเดินทางไกลไปทำงานที่อื่น ก็จะสำเร็จได้ตามที่ได้ตั้งใจไว้ครับ คนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับ ดวงชะตาการงานคนเกิดวันอังคารนะครับ จะมีคนเกิดวันอังคารอยู่กลุ่มหนึ่งครับ ที่ดวงการงานจะดี ดวงการงานจะเด่นเป็นพิเศษครับ ได้แก่คนเกิดวันอังคารที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการเดินทางนะครับ อย่างพนักงานส่งของหรือว่าแอร์โฮสเตสกัปตันเครื่องบินนะครับ หรือว่าคนที่ทำงานที่จะต้องเกี่ยวข้องกับการเดินทางต่างๆ รวมถึงคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการซื้อมาขายไป เป็นพ่อค้าคนกลาง ซื้อมาแล้วก็ขายไปแบบนี้นะครับ ดวงการงานก็จะดีเป็นพิเศษครับ คนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับ สิ่งหนึ่งที่คนเกิดวันอังคารจะต้องระวังในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับ นั่นก็คือไพ่ The Fool ครับ ไพ่ The Fool ใบนี้จริงๆแล้วเนี่ยเราจะพูดถึงในเรื่องของการมีโอกาสดีๆเข้ามา หรือว่ามีช่วงเวลาที่ให้คนเกิดวันอังคารนั้นได้แสดงฝีมือในการทำงาน แต่สิ่งหนึ่งที่คนเกิดวันอังคารต้องระวังคือในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ถ้าเรามีไพ่ใบนี้ขึ้นมา เราจะพูดถึงการที่จะต้องระวังในเรื่องของความผิดพลาดบางอย่างในเรื่องงานที่จะเกิดขึ้นจากความไม่รอบคอบของตัวเราเองเป็นเหตุคนเกิดวันอังคารทั้งหลาย เพราะฉะนั้นในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ดวงการงานเปิดออกกว้างต้อนรับความสำเร็จที่จะมาถึง แต่จะต้องทำทุกอย่างอย่างรอบคอบและทำอย่างเต็มที่นะครับ คนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับ เอาละครับ ดวงชะตาการงานในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ผ่านพ้นไปนะครับ เรามาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับ ว่าดวงการเงินของคนเกิดวันอังคารนั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารนะครับ ในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เปิดไพ่ขึ้นมาครับ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ต้องบอกว่ามีไพ่ที่ส่งพลังงานดีๆในเรื่องเงินขึ้นมาถึง สอง ใบครับ ใบแรกคือไพ่เก้าเหรียญครับ ใบที่สองคือไพ่ผู้รับใช้แห่งเหรียญที่จะนำข่าวดีในเรื่องเงินมาให้กับคนเกิดวันอังคารครับ ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ คนเกิดวันอังคารจะมีข่าวดีในเรื่องเงินเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการเงินนะครับ รวมถึงมีเกณฑ์จะมีรายได้เข้ามาหลายทาง บางคนมีเกณฑ์จะมีรายได้ที่มาจากช่องทางใหม่ๆ มีโอกาสดีๆในเรื่องเงินเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการเงินครับ คนเกิดวันอังคาร เป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันอังคารนั้นเก่งหาเงิน ฉลาดหาเงิน และก็เรียกได้ว่าจังหวะทุกอย่างลงตัวครับ ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเงิน ในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารมีไพ่สองถ้วยนะครับ ไพ่ใบนี้ตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายครับ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเงินที่ดี การเงินที่ราบรื่น ไม่มีอะไรสะดุดครับ การเงินคล่องตัวดีไม่มีติดขัด คนเกิดวันอังคารท่านใดที่ในช่วงเวลาก่อนหน้านี้ การเงินมีปัญหา หรือว่ามีภาระหนักในเรื่องเงินเงินทองทอง หรือว่ามีในเรื่องของหนี้สินบางอย่าง ต้องบอกว่าในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ จะมีคนใกล้ชิดเพื่อนสนิทมิตรสหาย หรือว่าคนรักหยิบยื่นความช่วยเหลือมาให้ คนเกิดวันอังคารทั้งหลาย หรือว่าอาจจะช่วย แนะนำแนวทางให้คุณนั้นสามารถที่จะผ่านพ้นสถานการณ์ต่างๆไปได้ด้วยดีครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับและไพ่ใบนี้ยังจะพูดถึงการเงินของคนเกิดวันอังคารที่ถ้าจะยืมเงินใครก็ยืมเงินได้ถ้าจะทวงเงินใครก็ทวงได้เช่นกันคนเกิดวันอังคารทั้งหลายเรียกได้ว่าการเงินเนี่ยอยู่ในช่วงเวลาที่การเงินคล่องตัวดีไม่มีติดขัดครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับมาดูกันที่ไพ่บทสรุปกันบ้างนะครับไพ่เก้าเหรียญครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเงินของคนเกิดวันอังคารที่ไม่ว่าจะลงทุนหรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้จะให้ผลกำไรตอบแทนกลับมาเป็นที่น่าพอใจบางคนมีเกณฑ์ได้เงินก้อนโต เรียกได้ว่ามีเงินก้อนโตเข้ามาแล้วก็มีโอกาสเก็บเงินได้อยู่ด้วยนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายใครที่ช่วงเวลาก่อนหน้านี้เป็นคนที่อาจจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่มีมากก็ใช้มากมีน้อยก็ใช้หมดไม่ค่อยจะเหลือเก็บ ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้การเก็บเงินของคุณจะดีขึ้นการเก็บออมของคุณจะดีขึ้นคนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับนอกจากนี้นะครับคนเกิดวันอังคารเมื่อมีไพ่ใบนี้ขึ้นมาเรายังจะพูดถึงการที่มีเกณฑ์ได้ของชิ้นใหญ่ครับมีเกณฑ์ได้บ้านได้รถนะครับใครที่ตั้งใจจะซื้อบ้านตั้งใจจะซื้อรถมีเกณฑ์จะซื้อได้นะครับใครที่กำลังตั้งใจนะครับ ที่จะขายที่ขายทางต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะขายได้ครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารถ้าเป็นในเรื่องของโชคลาภกันบ้างดวงโชคลาภต้องถือว่าเป็นดวงโชคลาภที่ดีนะครับในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ดวงโชคลาภเนี่ยต้องบอกว่าเมื่อมีไพ่ผู้รับใช้แห่งเหรียญขึ้นมาไพ่ใบนี้จะพูดถึงความโชคดีในเรื่องเงินของคนเกิดวันอังคารครับไพ่ใบนี้หากคนเกิดวันอังคารเสี่ยงโชคต้องบอกว่ามีเกณฑ์มีโอกาสจะมีโชคลาภได้ครับและโชคลาภนั้นแนะนำให้คนรักเสี่ยงโชคให้ครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายคนเกิดวันอังคารในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ใครที่คิดจะเสี่ยงโชคก็ดูเอาตามพอเหมาะพอสมพอควรพอดีก็แล้วกันนะครับ โชคลาภเนี่ยเป็นไปตามดวงชะตาเราก็ส่วนหนึ่งนะครับและอีกส่วนหนึ่งเป็นไปตามบุญกุศลผลบุญที่เรานั้นได้ทำได้สะสมมาแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นใครที่รู้ตัวว่าไม่ค่อยได้ทำบุญอย่าลืมหมั่นทำบุญสร้างกุศลนะครับเคล็ดลับในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้แนะนำให้ทำบุญกับพระในบ้านครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอังคารผ่านพ้นไปนะครับใช้เงินอย่างมีสติรอบคอบให้มากในทุกๆการใช้จ่ายครับมีเงินเข้ามาก็อย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญนะครับ เรามาต่อกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้าง มาดูกันครับว่าดวงชะตาความรักในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารนะครับในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เปิดไพ่ขึ้นมาครับ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารครับ ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันอังคารนั้นสดใสนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นรักแท้เป็นรัก แห่งการให้อย่างแท้จริง คนเกิดวันอังคารทั้งหลาย ถ้าเป็นคนที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่ ไพ่ราชินีแห่งถ้วยจะพูดถึงความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ มีโอกาสจะได้ลงเอยกัน มีเกณฑ์ที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันไปแบบยาวๆนะครับ คนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขออวยพรคนเกิดวันอังคารนะครับ ใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ ก็ขอให้รักนี้เป็นรักที่ใช่สำหรับคุณครับ ส่วนคนที่เป็นแฟนกันอยู่แล้ว เป็นคู่รักกันอยู่แล้ว ต้องบอกว่า ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ความรักความสัมพันธ์เป็นไปในทิศทางที่ดี มีความสุข มีความสบายใจ แต่จะมีสถานการณ์บางอย่างเข้ามาทดสอบความรักความสัมพันธ์ของคุณครับ จะมีสถานการณ์บางอย่างเข้ามา แล้วอาจจะทำให้คุณนั้นต้องตัดสินใจเสียสละบางอย่างเพื่อคนรักครับ คนเกิดวันอังคารทั้งหลาย ในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคาร ใครที่รอคอยในเรื่องของการมีบุตร มีธิดา ต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะสุขสมหวังสมใจครับไพ่ที่พูดถึงเรื่องของการตั้งครรภ์มีขึ้นมาสองใบ นั่นก็คือไพ่ราชินีแห่งถ้วย และไพ่ผู้รับใช้แห่งเหรียญครับ สองใบนี้มีอย่างหนึ่งที่เหมือนกัน นั่นก็คือการทำนายที่พูดถึงเรื่องของการตั้งครรภ์ได้นะครับ คนเกิดวันอังคารทั้งหลาย ในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารถ้าเป็นคนโสด ต้องบอกว่าคนโสดเนี่ยอยู่ดีๆก็เรียกได้ว่าเนื้อหอมครับ ช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ จะมีคนเข้ามาชอบ มีคนเข้ามาจีบ หรือบางทีคนโสดเองก็อาจจะไปหลงรักไปแอบชอบ คนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว คนที่มีแฟนแล้ว คนโสดก็ต้องดูให้ดีด้วยนะครับ คนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับ เอาละครับ ดวงชะตาความรักในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ผ่านพ้นไปนะครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขออวยพรให้คนเกิดวันอังคารนั้นพบเจอความสุข ความสบายใจ ที่ตามหานะครับ หากต้องเจอเรื่องทุกข์ใจใด เรื่องร้อนใจใดก็ขอให้เอาชนะได้ด้วยสติแก้ไขได้ด้วยปัญญาครับ และสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับ สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามค่าครู สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับ เอาละครับสำหรับใครที่อยากจะมีเรื่องต้อง พูดคุยกับอาจารย์ปอคนเปิดดวง อยากจะมีเรื่องระบาย อยากจะมีเรื่องปรึกษานะครับ สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย อาจารย์ปอคนเปิดดวงอ่านทุกคอมเมนต์ตอบทุกคอมเมนต์ แต่ถ้าจะดูดวงส่วนตัวรบกวนทักไลน์ ไอ ดี นะครับ คนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับ เอาละครับสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศนะครับ แต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเอง บุญรักษาเทวาอวยพร คนเกิดวันอังคารทุกคนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย วอลเปเปอร์มือถือเสริมดวงชะตาของอาจารย์ปอคนเปิดดวง ออกแบบตามวันเดือนปีเกิดของคุณโดยเฉพาะ หนุนดวงชะตาเสริมพลังใจโดยไพ่ยิปซีและพลังของเลขธาตุทั้งห้า สนใจเสริมดวงชะตา ติดต่อผ่านทาง ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า แปด เก้า เก้า ห้า